สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้นะครับ อันนี้ก็เป็นปาล์มปลูกใหม่ ตอนนี้ก็อายุประมาณ 1 ปีนะครับ แปลงนี้นะครับ รอบที่แล้วที่ผมพามาดูครับที่โดนหนูกัดโคนต้นนะครับ เนื่องจากนะครับแปลงเราค่อนข้างที่จะรกนะครับ แต่โดนกัดไปประมาณ 2 ต้นแล้วไม่ได้กัดขาดนะครับ เป็นการแทะชิมดู แล้วก็คุ้ยดินลงไปไปเจอขี้แพะ แล้วก็ไม่มีการกัดต่อ นะครับ แปลงนี้นะครับผมปลูก สับปะรดนะครับ แล้วก็ปลูกปาล์มนะครับ ไม่มีเวลามาแต่งหญ้ามันก็เลยรกในตัวของสับปะรด นะครับ มันก็เลยทำเป็นให้หนูมีที่อยู่นะครับ ปาล์มนะครับก็ประมาณ100ต้นนะครับ พื้นที่5ไร่ประมาณ100ต้น100นิดๆนะครับ แต่โดนหนูนะครับ แทะไปนะครับ2ต้นนะครับ ตอนปลูกนะครับเราใช้ขี้แพะนะครับ ต้นละ1กระสอบนะครับแล้วเรามาดูนะครับหลังจากที่มันมาชิมนะครับ แล้วมัน มาอีกไหมนะครับ นี่นะครับ นี่ร่องรอยนะครับที่ อึ๊บเนี่ย ตาลนะครับ มาชิมนะครับ ตอนนั้นนะครับ ขุดนะครับ ขุดลึกลงไปนะครับ ขุดลงไปข้างล่างครับเหมือนที่ผมบอกก็คือของผมเนี่ย ผมจะรองขี้แพะไว้ข้างล่างนะครับ แล้วขี้แพะเนี่ยนะครับ มันกำลังย่อยสลายบางตัวบางอย่างมันก็ยังเป็นเม็ดอยู่นะครับ ไปเจอนะครับ มีความชื้นมันแพ้กลิ่นนะครับ แต่ถ้าเอาขี้แพะมาโรยข้างบนแล้วแห้งๆเนี่ยงั้นปาล์มมัน โรยรอบโคนนะครับ หนูมันก็วิ่งผ่านไปได้มันไม่ได้กลัว แต่ถ้ามันอยู่ในดินแล้วมีความชื้น แล้วขุดไปเจอนะครับ กลิ่นตรงนั้นนะครับ มันจะส่งกลิ่นออกมานะครับ แล้วหนูมันจะไม่ชอบมันจะไม่ยุ่ง นะครับตัวนี้นะครับ เรามี2อย่างนะครับ ก็คือ หลังจากที่กัดแล้วนะครับ เราก็ทำการตัดหญ้านะครับ แล้วเราก็ ใส่ไอ้ตัวนี้นะครับเนี่ยเม็ดสีฟ้าๆแต่น่าจะไม่ได้กินนะครับ เพราะว่ายังเหลืออยู่ ครับก็ใส่นะครับ บางต้น ก็คือนะครับ หลังจากเราเจออย่างนี้แล้วนะครับ เราทำความสะอาดโคนต้นนะครับ แล้วเราก็เอายาเบื่อหนูที่เป็นเม็ดนะครับ สีฟ้าหรือสีม่วงๆประมาณนั้นนะครับ ใส่ลงไปนะครับ สัก1เม็ดหรือ2เม็ดนะครับ เพราะของผมเนี่ยผม ใส่บางต้นนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ทุกต้นมันจะมีขี้แพะข้างล่าง แล้วก็ที่โดนกัดอย่างนั้นนะ ที่ผมเดินสังเกตทั้งสวนเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก2 ถึง 3ต้นเองนะครับ ขนาดช่วงนั้นนะครับ ตรงนี้รกครับรกไม่เห็น ตรงนี้ก็คือจะไม่เห็นสับปะรดนะครับ ถ้าใครดูคลิปก่อนหน้าเนี่ย ก็คือไม่เห็นสับปะรดเลย มีแต่หญ้าครับ แล้วหนูมันก็จะอยู่นะครับ โดยหลักๆมันก็จะอยู่ทุกที่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็โคนปาล์มเนี่ยครับปาล์มใหม่มันก็จะชอบนะครับ แต่เราต้องมีวิธีในการจัดการนะครับ ผมปลูกนะครับมาประมาณ1,100หรือ1,200ต้นเนี่ย ผมโดนหนูแทะนะครับ ไม่ได้กัดนะครับ หนูแทะเนี่ยประมาณ3-4ต้น ที่กัดขาดมีต้นหนึ่งก็คือปาล์มซ่อมเราไม่ได้ใส่ขี้แพะนะครับนั่นก็คือพอรกแล้วเรียบร้อยเลย แต่ถ้าชุดที่มันมีขี้แพะอยู่ข้างล่างนะครับ ที่อยู่ในหลุมเนี่ยก็ไม่มีที่ ทำความเสียหายจนถึงต้นตายนะครับ มีที่โดนแทะเหมือนเมื่อกี้อย่างนั้นนะครับ ก็ประมาณ3ต้นแล้วก็หยุดไปเพราะว่าเขาขุดนะครับลงไปดินในหลุมดินที่โคนแล้วไปเจอนะครับ มูลแพะที่มันมีความชื้นนะครับ มีความชื้นอยู่ แล้วพอมีความชื้นเนี่ยมันขุดไปมันเจอกลิ่นตัวนั้นนะครับ มันไม่พึงประสงค์กับพวกหนูนะครับ พวกเนี้ย มันก็เลยทำให้รอดนะครับพ้นออกมา นี่แปลงนี้นะครับเป็นการผิดพลาดเรื่องของการปลูก นะครับ จริงๆนะปาล์ม1ปีทุกแปลง นะครับ มันจะใหญ่กว่านี้ละแต่แปลงนี้ผิดพลาดคือเราปลูก นะครับ ตอนปลูกเนี่ย ฝัง ลึกนะครับ ฝังลึกลงไปก็คือปกติเนี่ยถ้าปาล์มเนี่ยเราจะฝังแค่ขอบดินข้างบน ก็คือให้ดินเสมอขอบชั้นข้างบนของถุงที่มา แต่แปลงเนี่ยตอนปลูกเนี่ย ขวางจมลงไปแล้วก็เหยียบลงไปดินเนี่ยครับมันจมพวกนี้หมดนะครับจมทางชุดแรกเนี่ยแล้วมันทำให้โตช้ามากโตช้าค่อนข้างที่จะมากเลย ต่างจากแปลงก่อนหน้านั้นที่เราปลูกก็คือเราใส่ดินพอประมาณขอบถุง นะครับ แต่พอเจอลมมันล้มนะครับ มันล้มมันเอ็น นะครับ พอแปลงนี้เราคิดว่าป้องกันการล้มการเอ็นเราเลยปลูกลึกเป็นข้อเสียเลยครับ เป็นบทเรียนเลยไอ้ชุดที่มันเอ็นนะครับ มันเอ็นมันล้มเนี่ย เราไม่ต้องมาทำอะไรครับ สักระยะหนึ่งมันก็ตั้งโคนขึ้นมาตรงลำต้นขึ้นมาตรง แล้ว มันยังติดลูกเร็วอีกนะครับ พอตั้งโคนได้เร็วเนี่ย มันก็ติดลูกออกทลายเลยนะครับเพราะงั้นประมาณ1ปี8เดือนก็ติดลูกติดทลาย แต่แปลงนี้นะครับ นี่1ปีแล้วนะครับ อยู่บางต้นนะครับ บางต้นยังอยู่ลักษณะนี้อีกนะครับ ก็คือเป็นการโตค่อนข้างช้า นี่คือเป็นการปลูกที่ผิดวิธีในการปลูกปาล์มอย่าปลูกให้ลึกนะครับ ปลูกให้ตื้น นะครับ ให้พอประมาณดินเดิมนะครับ แล้วมันเอ็นมันล้มก็ไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวมันก็ตั้งคอขึ้นมาเอง นะครับแปลงนี้นะครับ ก็ยังไม่มีหนูที่จะมาทำร้ายนะครับ ต่อ เนื่องจากที่เราเจอครั้งนั้น3ต้นที่เหมือนเมื่อที่เราให้ดูเมื่อกี้นะครับ เนี่ยพวกนี้เวลาเนี่ยครับ1ปีมันก็จะเริ่มออกพวกนี้แต่ว่านี่ต้องตัดออกนะครับ เสียเวลาแล้วว่ามันจมอยู่ข้างล่างในดินมัน ทำยากนะครับเนี่ยบางต้นนะครับบางต้นตัวนี้ก็คือ ดูจากทางนะก็คือเราไม่ได้บางต้นไม่ได้ลึกจนเกินไปนะครับโคนมันก็จะใหญ่แต่บางต้นที่ถ้าเหมือนต้นที่ให้ดูเมื่อกี้ต้นนั้นที่ลึกเกินไปเนี่ยฝั่งนู้นมีหลายต้นนะครับพอลึกเกินไปเนี่ย นั่นคือปัญหาเลยนะครับ มันโตช้า ปลูกผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับโตช้ามาก โอเคนะครับ นี่ก็คือพามาดู นะครับต่อเนื่องจากที่คลิปก่อนหน้านั้นที่เรามาพามาดูว่าหนูมันกัดนะครับ แล้วก็ผ่านไปตอนนี้ก็เกือบเดือนแล้วนะครับ ก็ ว่ามันมีการกัดต่อหรือว่า มันหยุดนะครับ ก็คือหลังจากนั้นก็คือมันหยุดเลยดินก็เก่าไปแล้ว แล้วก็ที่โคนมันเดี๋ยวมันก็จะขยายออกมา ถ้ามันกินลึกเข้าไปถึงแกนกลาง อันนั้นก็คือแนะนำให้เปลี่ยน แต่ถ้ากัดแทะแทะแทะแค่เปลือกอย่างนี้นะครับ ไม่มีปัญหา เดี๋ยวเราก็จะดินตัวนี้ลงไปนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับ พวกข้างล่างนะครับขี้แพะ นะครับ อย่างน้อยก็เป็นปีถึง2ปี นะครับขี้แพะข้างล่างถึงจะย่อยสลายหมดนะครับ ดังนั้นถ้าปาล์มเล็กเนี่ยภายใน2ปีเนี่ยคุณขุดไปคุณเจอกลิ่นคุณก็ไม่ไปต่อดังนั้นก็คือข้อดี นะครับของการปลูกปาล์มแล้วก็ใช้ขี้แพะนะครับ หลังจากนั้นแล้วผมไม่ใช้โรยบนแล้วนะครับ ถ้าโรยบนก็คือจะเป็นปุ๋ย ก็คือขี้แพะผมใช้ครั้งเดียว ตอนปลูกก็คืออยู่ข้างล่าง1กระสอบข้างล่างนะครับ แต่ว่าหลุมมาขุดกับแมคโครเล็กเม็ดคูณเม็ดนะครับ1กระสอบอยู่ข้างล่าง ใส่ขี้แพะแค่ครั้งเดียวนะครับ หลังจากนั้นก็ไม่ใส่ละ หลังจากนั้นก็คือผมใส่พวกขี้ไก่ เดี๋ยวรอบหน้าเอาขี้หมู แล้วก็ต่อไปอาจจะเป็นขี้แพะแต่เป็นหวานให้มันเป็นปุ๋ยนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับไอ้พวกหนูนะครับ ลองเอาขี้แพะไปหว่านดูนะครับ แล้วจับหนูไปปล่อยครับ หนูก็จะวิ่งบนขี้แพะมันไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับ มันอยู่ข้างล่างมีความชื้น มันมีกลิ่นตัวนั้นนะครับ หนูเขาจะไม่ชอบ มันก็แค่นี้เองนะครับ ในการใช้ขี้แพะป้องกันหนูนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาขี้แพะมาแล้วหนูมันจะวิ่งหนีกลัวไม่กล้าเข้า ไม่ใช่ครับ มันมีวิธีแล้วก็เทคนิคของมัน โอเคนะครับ อันนี้ก็ปาล์มแปลงนี้นะครับ1ปีนะครับ ฝากติดตามนะครับ YouTube ปราชญ์แม่โจ้ด้วยครับ สวัสดีครับผม